ไหนไปโดนอะไรมา
ไปไปโดนโดนที่เกาเกาหลังหลังคนตา
อืม แล้วใครเป็นคนเล่น โนเหรอ
ใช่
ทายาก่อนไหม
ไม่เอาโน
ทำไมอ่ะ
เป็นสาวเดียว
เป็นสาวแล้ว เป็นสาวก็ทายาได้สิลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
แต่โนโน เดี๋ยวพ่อพ่อมันมันมาดูแม่
เอ้า พ่อจะดุแม่เรื่องอะไรอ่ะ
แม่บอกให้สโนทาแหละ
ทาอะไรอ่ะ
ไม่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 รู้เลย
เออ
แม่เอาคุยกันมาไปแม่จะน่ากันน่าน่ารักมาก
ก่อนแปะพลาสเตอร์มันต้องล้างแผลก่อน โอเคเปล่า
แต่มันมันเจ็บนะแม่
ไม่เจ็บหรอกนิดเดียว ใกล้หัวใจเลยเนี่ย
อะ
ใกล้หัวใจไง
ฮะ
<laughs> เป็นสาวแล้วไม่ใช่หรอ ก็ต้องทาได้สิลูกทายา
ทาทาก็ได้
<laughs> แล้วไปไหนล่ะ
เดี๋ยวนี้ไปไปไปทาแผลแล้ว
โอเค เก่งมาก จะร้องไหม
ไปลอง
ไม่ร้องจริงนะ
เอาเคยเคยก็อยู่อยู่นี่ก็เอา
เอาแล้วหนีไปไหนล่ะ จะทายาหนีไปไหน <laughs> มาเร็ว มาดิ จะทายา